วันนี้เราจะมาทบทวนบทเรียน ABC กัน โดยของเล่นวันนี้เป็นของเล่นโฟมจาก
เอ็กตา
ก่อนไปชมคลิปกันอย่าลืม
กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ NONON Family ด้วยนะคะ
เย้เอาล่ะไปเริ่มกันเลย เกมแรกเป็นเกมเรียง A ถึง Z โดยมีเวลาให้ 2 นาทีพร้อมไหม
พร้อม
พร้อมแล้วนะจับเวลานะ 3 2 1 เริ่มได้
1
2 นาที ไป
A B C C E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  I เสร็จแล้ว
เย้โจทย์ต่อไปใช้เวลาน้อยลงเป็น1นาที30วิโอเค พร้อมยัง
พร้อม
3
2 1 เวลา
2 1 ไปเลย 1นาที30วิ
A B C E A B C D A E
เร็ว
E
ช่วยกันช่วยกัน
F E Q
เหลืออีก40วินาที
R Y C เย้
เย้ใช้เวลาไปโอ้ยเหลือเวลาอีกตั้ง24วินะเอาล่ะโจทย์สุดท้าย
คืออะไรอ่ะสุดท้าย
1 นาที
1 นาทีเลย
1 นาที1นาทีถ้าทำได้
อีกแล้ว
มีรางวัลให้ด้วย อยากได้อะไร
อยากได้อะไร
อยากได้เพชรให้เพชรต้องทำให้ได้โอเคไหม
สุดท้าย
โจทย์สุดท้ายพร้อมยัง ถ้าพร้อมแล้วเตรียมตัว1นาที
จับเวลา
เริ่ม
A B C D E E E
เอาเร็ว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 เหลืออีก30วินาทีเท่านั้น
O O P
เฮ้ยเหลือ9วิแล้วตัว N อยู่ไหน
N
N N 5 4 3 2 1 เย้โอ้โหพอดีเลยโอ้โห เก่งมากๆเลยไปเลยพอดีเลยโอ้โห โอ้โหเฉียดฉิวมาก ไหนเช็คก่อนเช็คความถูกต้องสิอ้าวไหนดูอ้าว
C B E
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตัว C ตัว C ให้ดีไหมเนี่ย โอเคได้อยู่ได้อยู่เรียงถูก ไหนร้องเพลงให้ฟังที่อ้าว
H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z.
เย้ เก่งมากๆเลย โอเค อย่างนั้นเดี๋ยวไปเติมเพชรให้เล
เย้
ยวันนี้ขอบคุณของเล่นจาก แอสตา
เอสตา
ไปกันแล้ว
วันนี้ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ
เย้ บ๊ายบาย